พี่ออสตัดมา ลูกนี้โอ๊ตออกซ้ายมาอยู่ที่ทางด้านแบงค์สันรินมาแพ้นคร ยังไม่ผ่านเรื่องสมง เอาละครับพลิกไปขวาครับมีคนตู้ไปแล้วครับสามเกอสามใจใครจะรู้ไหลมาที่ขวาสำเริงลูกนี้ไหลมาโอ้ไม่มีใครครับเอาละครับลูกนี้คุณแอฟไหลมาทางซ้ายครับแบงค์สันรินบอกว่าใจเย็นๆผ่านที่นั้นแพทย์นครจับและพลิกบิดออกซ้ายยัดมาปั๊บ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 ยังอยู่ที่ตั้มสักดาไปตั้มใส่เรียบ
ไปไปไป <laughs> สวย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 
ไอ้ที่เงียบคือหายนะ ที่เงียบดีคือหายไปนะ โอ้ใส่ขวานั่นตักดาครับลูกนี้ครับบอลผ่านสองเข้าไปครับ ตัวช้าตัวจบสกอร์ไม่มีจากแถวสองครับเอาละครับ ไปต่อครับสามเกินสามใจครับสมพงษ์แตงมีแสง ขยับที่ด้านแนตตี้สีโชคโกศยมาศเอาละครับไม่มีเสียงนกหวีดไปต่อครับเอาสองครับเป็นอะไรพับพับป้นสุเดชยิงเรียบไม่ได้ครับ
แพทแพทแพท
โอ้จังหวะจะยิงแล้วลื่นครับท่านอ้นสุเดช
ต้น
ไปกันต่อครับนี้โอ๊ตอนุรัตน์ครับตีบอลออกซ้าย อย่างได้ดีนะครับอาร์คขยับเข้ากลางมา โอ๊ตอนุรัตน์ขยับย้อนที่ทางด้านออสตันที่แก๊ส ออสตันที่แก๊สวางเข้ามาแผนนครจากขยับดึงขึงโยกออกซ้ายครับตรงนี้สอดใส่ที่ด้านบนเทียนขยับทางซ้ายไปสอดใส่แล้วก็สายคอลูกนี้โดนตัดทิ้งออกข้างไปครับ โอ้นะครับนี่นะครับ ทางด้านเจ้าตั้มศักดาอินทโชตินะ จะได้บอลอยู่แล้วนะครับโดนตัดทิ้งนะครับ
บอลนี่บอลนี่บอลนี่ แบงแบง
ไปกันต่อครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับของด้านทีม FC ครับ บอลที่ทางด้านออสตันที่แก๊สจะได้ทุ่ม ออสใส่มาที่ทางด้านโอ๊ตอนุรัตน์ครับจับขยับดึง บิดมาที่ทางด้าน
มามาบอลบอลมามา
สตาร์จับขยับยัดใส่ที่ทางด้าน มนเทียนครับเจอเพชรจังหวะนี้ย้อนที่สตาร์
สวย
ขยับที่ทางโอ๊ตอนุรัตน์จับแล้วก็
ช่องตั้มช่องหน่อยตั้มช่องหน่อยช่องหน่อยตั้ม
จับแล้วก็ใส่มาแพทจับสกิดแพท ใส่ได้หรือไม่ไหลมา
เอา
ลูกนี้ล็อกแล้วแพท ลูกนี้ไป
<laughs> สวยสวยสวย
ลงคลอง โอ้งามไส้ เอาละ50โอ้โห
ดูบอลดูบอลดูบอลหันหน้าดูบอลหน่อย
ตายแล้วเด็กบอลกูก็โป่เปื่อยหมดแล้วลงน้ำนะลงท่า ทุ่มเท ไปกันต่อครับขยับสายมาครับสามเกอร์สามใจ เอาแล้วครับลูกนี้แพ้แล้วแลตตี้ครับใส่โอ้โหใส่ซ้ายลูกนี้ครับชนเสาครับ
ช้าช้า
ไปครับเจ้าตูน
ปล่อยเอาน้ำที่กระติกอ่ะ
ขยับที่ทางด้านออสตันที่แกนครับ
จะหมด 5 ทีจะหมดแล้วพี่
สายมา
นู่นไง
ครูแอปเอาแล้วตอนนี้ผัดหมี่แทงมา
แล้วใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
โอเคผัดหมี่มาอีกหม้อหนึ่ง
มาอีกหม้อแล้วผัดหมี่ครับไม่ใช่ผัดหมี่แทงมา
อ๋อ สัตว์ เอาละครับสับเจอสับใจครับไปต่อ จากที่ทางด้านบิ๊ก ขยับซ้ายมา
ช้าช้าช้าเลยพี่ช้าเลย
อาจารย์เบียร์บอกว่าให้เป็นลูกทุ่มนะของด้านทีเนซีนะครับ
มาบอลมาบอลหน่อยเฮ้ยตั้งมาบอลหน่อย
บอลที่ทางด้านพี่ยมฮะ ใครได้ทุ่มขอบอล ผัดหมี่ไม่ได้แทง นึกว่าผัดหมี่แทง
ขยับช่องขยับช่องหน่อย
หาแล้ววันนี้นะพี่ยงครับจะได้ทุ่มครับสายเท้ามา ตั้งสัปดาห์อีกสักครู่ครับตีบอลคืนครับวางไล่เส้นมาลูกนี้
สวยพี่
บอลลึกออกข้างไปครับนี่นะฮะยังได้เป็นลูกทุ่มของด้าน
หาคู่ดูคู่ดูคู่หน่อย
3 เกิน3